สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงครับกลับมาพบกับ Yongyuth ในงานประจำ <laughs> ทำที่บ้าน ต้องทำทุกวันไม่มีวันหยุด เมื่อมีของออกมาก็ต้องรีบไปเก็บ เก็บมาแล้วต้องรีบแปรรูป จะส่งแม่ค้าในวันรุ่งขึ้น เพื่อคงความสด คืองาน อิสระงานส่วนตัวนี่จะหยุด ตามวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดชดเชยอะไรไม่มี <laughs> จะหยุดได้เมื่อของเขาหมดรุ่น ต้องรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็เริ่มใหม่ ซึ่งมะรุมนี่เขาเป็นพืชที่แปลกอย่างที่บอกว่า เขาจะออกตลอดปี จะมีเว้นช่วง2 อาทิตย์3 อาทิตย์อย่างมาก แล้วก็ออกมาอีก ให้เราได้พักผ่อน <laughs> หายใจหายคอเสร็จแล้วต้องกลับมา อยู่กับเขาอีกนะครับ ง่ายๆ อย่างที่บอกว่ามะรุมนี่คนไม่ค่อยปลูก ไปแห่ตามกันปลูกมะม่วง ปลูกทุเรียน จนล้นตลาด เอาไปเททิ้งกันเป็นว่าเล่น แม้กระทั่งแตงโมก็ล้นตลาด แห่ปลูกกันตามกัน แต่มะรุมนี่แปลกไม่ค่อยมีคนปลูก อย่างที่บอกว่าให้ไปดูตามตลาดแม่ค้าขายผักแม่ค้าขายแกง เขาไม่มีมะรุมขายไม่มีมะรุมแกงส้ม ครับ ไปถามดูได้เลยทุกตลาดว่าต้องการไหมมะรุมเนี่ย แม่ค้าทุกร้านจะบอกว่าต้องการนะ แต่ไม่มีคนทำไปส่งนี่แหละคือปัญหาใหญ่ <laughs> ฉะนั้น ท่านว่างๆเราไปเดิน สำรวจตลาดดูก่อนก็ได้ว่า จริงหรือเปล่าที่ผมบอกว่า มะรุมนี่ไม่มีขายตามตลาด ทุกตลาดเราไปดูได้เลยตลาดสด ถามแม่ค้าขายผักมีมะรุมไหมจ๊ะแม่ค้าบอกไม่มีจ้ะ แล้วทำไมไม่เอามาแล้วจ๊ะ แม่ค้าบอกว่าก็ไม่มีคนเอามาส่งนะจ๊ะ เรื่องของเรื่องมีแค่นั้นเอง ครับเพราะนั้นเมื่อได้ข้อมูลแล้วท่านที่มีที่ว่างๆรีบหาพันธุ์ใหญ่ๆแบบผมนี่มาปลูกเลยใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ แปรรูปจะได้ฝักใหญ่น่ากินน่าซื้อ ครับ ปลูกปีกว่าแล้วเนี่ย ยิ่งหน้าฝนก็สบายเลยปลูกทิ้งได้เลย นะครับเมื่อปลูกหน้าฝนปีนี้ หน้าฝนปีหน้าก็รอรับทรัพย์รับตังค์ได้เลย 1,000,000% <laughs> เอามารวมนี่อายุเขาปีกว่าก็ออกแล้ว แล้วก็จะออกเลยอย่างที่บอกว่าออก ตลอดปีเว้นอาทิตย์สองอาทิตย์ออกอีกแล้ว เงินทองจะไหลเข้ามาเรื่อยๆแม้จะไม่มาก แต่ก็มีให้กินให้ใช้ได้ตลอดปีนะครับอย่าลืมนะครับใครมีที่ย้ำอีกเป็นครั้งที่ 1,000 เท่าไหร่แล้วไม่ทราบ <laughs> หามะรุมมาปลูก แบบผมนี่แล้วก็เก็บมาแปรรูปแบบนี้นะ อันดับแรกไปสำรวจตลาดก่อนเลยว่าจริงไหมที่ผมบอกว่าไม่มีขาย แม่ค้าอยากจะขายมะรุมแต่ไม่มีคนไปส่งนะครับลองสำรวจดูนะครับ ทุกตลาดเอาไปทำด้วยเลยนะครับผมโอเคครับไปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีบแปรรูป ฝนตั้งเข้ามาอีกแล้ว โอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับผม